Boom, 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 boom.
When this is all over, we could then we could always get back together.
หากอยู่ในสังคมอเมริกัน เด็กสาวคนนี้คงไม่ต้องเผชิญกับความเครียดและกดดันอย่างที่เคยผ่านมา เมื่อรู้ว่าตัวเองพลาดท่าและตั้งครรภ์ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เธอโชคร้ายกว่าจูโน่ เพราะนี่เธออยู่ในสังคมไทย สังคมที่เธออาศัยอยู่ก็ยังไม่คุ้นชินกับเรื่องทำนองนี้ แต่กระนั้นก็ยังถือว่าเธอเป็นคนที่โชคดีหนึ่งในไม่กี่คนของเด็กสาวที่เจอปัญหาเดียวกัน เพราะเธอมีครอบครัวที่เข้าใจและพร้อมจะอุ้มชูให้อภัยเธอเสมอ ประกอบกับครอบครัวพอมีฐานะ ช่วยลดปัญหาความกดดันเรื่องเงินทอง ที่ต้องหามาเลี้ยงลูกได้อย่างไม่ลำบากจนเกินไป ที่สำคัญเธอมีครูท่านนี้
อันนี้เป็นเศรษฐกิจพอเพียง
ครูยุคลธรสังสอน
มีวิชาส่วนหลังจะเป็นแนว
ผู้คอยดึงรั้งสายป่านชีวิตของเธอไม่ให้หลุดลอยเกินคว้า ด้วยการมอบโอกาสที่สำคัญไว้เป็นเครื่องมือให้ชีวิต
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอันนี้สบายเลยทำได้สบายเลยแทนโลกแรกค่ะ
นั่นคือการศึกษา โดยจัดทำหลักสูตรมาสอนที่บ้าน และให้เธอไปสอบกับโรงเรียนที่เป็นเครือข่าย
อันนี้สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์ ก็ลองทำ
ที่พร้อมจะปรับวุฒิให้หากสอบผ่าน
รายเดือนอันนี้ สามารถช่วยได้จุดสิ่ง
อย่างน้อย
มาวิเคราะห์
วุฒิการศึกษาม สาม
ในเรื่องเฟซบุ๊กคุย
จะช่วยสร้างโอกาสและทางเลือกให้ชีวิตเธอได้มากกว่าที่เป็นอยู่
จากนั้น อาจจะ อาจจะวันไหนก็ได้ลูกที่ที่อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์อะที่ครูมาได้อย่าง
ก็ทีแรกก็เครียดอยู่เหมือนกันครับพอเอิญเราก็มามาคิดแล้วก็นึกว่าเออเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันมันไม่ใช่เลวร้ายจนเกินไปครับลูกอะครับก็ยังไงก็เป็นลูกเขาไม่ได้ตายจากเราไปไหนเพียงพลาดตรงนี้เป็นแค่นี้เองเราต้องให้อภัยครับทีแรกก็ไม่ไม่คิดเลยครับเราก็ปวดหัวกันมากครับกับแฟนนะครับคือเราก็เครียดมากครับตอนนั้นอะก็เลยว่าเอ๊ะจะทำยังไงก็คือเราอยากจะให้เขาจบในภาคบังคับคือมสามไหมครับ
แต่ของเราจะไม่เจอยังไงก็ค่อยเจอเพราะว่าจะ
คืออยากอยากเรียน พยายามให้พ่อกับแม่ติดต่อทางโรงเรียนนู้นคือหาวิธีการเรียนทุกอย่างค่ะถ้าเราจบแล้วมีงานทำเออเพื่อลูกไหนจะพ่อแม่เราต้องแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
การออกกลางคันของเด็กๆมีหลายสาเหตุ ใช่เพียงแต่น้องเกด แต่น้องแมน เด็กชายวัยใส ยังต้องออกจากการเรียนกลางคัน เพราะพ่อแม่เลิกกัน เมื่อครอบครัวล่มสลาย ก็ไม่มีใครยินดียินร้ายกับเด็กชายคนนี้ อาจึงเอามาฝากที่ร้านนมสดใจกลางเมือง เพื่อให้เขาทำงานเลี้ยงตัวเอง และโชคดีที่เจ้าของร้านนี้เข้าร่วมโครงการกับอาจารย์ยุคนธรด้วย เขาจึงใช้เวลาว่างจากการขายของมาเรียนหนังสือ ซึ่งอาจารย์ยุคนธรทำหลักสูตรมา เดลิเวอรี่ ส่งตรงถึงร้านนม
ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเราได้มีโอกาสเข้าไปรู้จักท่านที่ในในเขตการศึกษา แล้วก็มีการเล่าโครงการ ของโรงเรียนมหาเมตตาให้ฟัง เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดี เราก็เลยเข้าไป ช่วยเหลือในด้านต่างๆ ที่เราพอที่จะช่วยได้ ก็จะมีการคุยกันตลอดเวลาว่า น้องเขา ดีขึ้นระดับไหน
ถามว่าตั้งแต่เป็นครูมารางวัลที่ได้อาจจะเยอะนะคะ รางวัลระดับชาติเนี่ยได้มาหลายรางวัล เมื่อไหร่ที่ได้รับรางวัลน่ะ เราเราไม่ได้คิดว่ามันคือความสำเร็จสุดท้ายแล้วอ่ะพอได้รับรางวัลทีไรอ่ะเราจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นต่างหากล่ะ ที่เราจะรักษาคุณค่าของสิ่งที่เราได้รับมาให้มันยั่งยืนได้ได้ได้นานไปแค่ไหนขณะที่เราสอนอยู่หน้าห้องเนี่ยเขาไปถ่ายรูปเด็กคนนี้มาแบบยิ้มกว้างๆเลย มันเหมือนติดตาว่าเนี่ยเวลาเราสอนไอ้ยิ้มกว้างๆนี่แหละที่เราอยากได้ นี่แหละคือรางวัล รางวัลที่เราภูมิใจทุกครั้งที่ที่เราสอน
หายสับสนเห็น
ไม่ยากไม่ยากเป็น
คืนที่เปลี่ยนผัน
หนทางไป
วันที่เปลี่ยนผ่าน
มามีจุด
อาจทำให้รอยแผลเป็นในชีวิตของพวกเขาจางไปได้
หมาย ครูสอนดี
ไม่มีใครจะสมบูรณ์แบบ ไม่มีชีวิตไหนที่ไม่เคยพลาด ขอเพียงโอกาสที่ครูได้หยิบยื่นมาให้พวกเขา เพียงโอกาสเท่านั้น ที่เด็กที่ต้องหลุดทางโค้งอย่างพวกเขาต้องการ และเมื่อได้โอกาสแล้ว พวกเขาบอกว่าจะกลับไปยังถนนสายเดิม ถนนสายที่มีความหวังและมีตะวันฉายแสงของวันใหม่รออยู่เสมอ
ใจ มีสิ่งนี้ได้เพราะครูสอนดี